นทิศ
ราศีที่ในช่วงนี้ทำอะไรก็จะสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์คือราศี มีคนดูนะครับ ราศี ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
ราศี
ราศี
ราศี ราศี ราศีพิจิกครับ
ในจังหวะนี้ ชาวราศีที่จะมีเกณฑ์ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคือชาวราศีพิจิกเหตุผลเพราะชาวราศีพิจิก มีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่ากล้าแข็ง ขยันแปลว่าถ้าเกิดชาวราศีพิจิกกล้าคิดกล้าทำ แข็งขัน ขยันสู้ มันจะส่งผลต่อชาวราศีพิจิกมากกว่าราศีอื่น และมีเกณฑ์รวยเลยตอนนี้ดาวเกตโคจรเข้าทับเรือนชะตาของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมและอยู่ไปประมาณ เกือบสามเดือนดาวเกตกุมราศีเกิดแปลว่าเทวดาฟ้าดินจะเปิดตาเปิดหูเปิดใจ ดาวเกตโคจรทับเรือนชะตาใครจะเกิดอัศจรรย์ในชีวิตเช่นไหว้พระอธิษฐานจิตขณะนี้ก็สำเร็จสำฤทธิผลคือดาวประจำตัวโคจรอยู่ในมุมที่โดดเด่นกำลังจะโคจรเป็นมหาจักรและอยู่ในภพลาภะแปลว่าขยันมากเกิดลาภมากดาวพฤหัสบดีแม้ว่าเป็นอริกับเรือนชะตาแต่ก็อยู่ในเรือนตัวแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่และโอกาสของฟ้าจะช่วยเหลือในทางอ้อมๆวิกฤตของคนอื่นจะเป็นโอกาสของคุณอย่างนี้เป็นต้นดาวศุกร์โคจรเข้าทับจุดเกิดในช่วงเวลาประมาณปลายเดือนตุลาคมดาวพุธเข้าทับจุดเกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมดาวอาทิตย์เข้าทับจุดเกิดตั้งแต่วันที่ประมาณสิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นในห่วงช่วงเวลานี้มีดาวมาชุมนุมทับราศีเกิดของคุณถึง สามสี่ ดวง เป็นพลังที่บอกว่าคุณควรจะเริ่มคิดเริ่มทำและจะสำเร็จทันตาทันใจอย่างอัศจรรย์ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงเวลานี้ชาวราศีพิจิกทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างอัศจรรย์ฟันธงครับ
มาครั้งแรกก็ป่ะมาครั้งแรกก็ป่ะเห็นไหมมาครั้งแรกก็เฮงเลย
พี่ต้อมมาครั้งแรก เออ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับในช่วงก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย ราศีพิจิกเนี่ยนะครับจะเจอแต่เรื่องเลวร้าย
อืม
นะฮะ
อ๋อ
ใช
แต่ช่วงนี้เนี่ยจะดี
่ ใช
อ่า
่ ช่วงนี้เราเป็นยังไงมั่งพอจะ
เออมีอะไรอะไรมีมีเหมือนจะทำอะไรหรือยังไงอะไรไหมพี่
มีแววหรือทำธุรกิจอะไรกับเขามั่งป่ะทำธุรกงธุรกิจ
ก็ ก่อนก่อนหน้ามานี้ทำร้านอาหารก็เจ๊ง <laughs> ทำอะไรก็เจ๊งก็
เออนี่ไง
อ่า
เลยก็เลยเปลี่ยนแนวค่ะ
อ่ะไม่ผ่านถือว่าไม่ผ่านเปลี่ยนเป็น
ไม่ผ่านถือว่าไม่ผ่าน
แล้วไปทำอะไรครับ
เปลี่ยนเป็นอะไร
ก็มาศึกษาเรื่องสมุนไพรไทย
อ
ค่ะก็
ื ม
คิดว่าด้วยสุขภาพของของของตัวต้อมเองเนี่ยก็คืออย่าง
พี่ต้องเป็นอะไรครับ
คลอดลูกแล้วก็ไม่ได้อยู่ไฟ
เออ
อ๋อ
แล้วพอตอนนี้พออากาศ
เออ
หนาว
หนาวๆมันจะแบบโอ้ย
สั่นปวดกระดูก
หนาวมากค่ะ
เออเออ
ครับ
ก็เลยก็เลยคิดแบบว่าอาหารอาหารเสริมขึ้นมาเพื่อที่
ก็น่าสนใจเพราะว่าต่อไปก็ดี
จะเปิดเมื่อไหร่
ก็ที่วางแผนเอาไว้กับเพื่อนก็น่าจะประมาณปลายพฤศจิกา
แต่จริงๆช่วงหน้าอัศจรรย์ในในชีวิตทุกคนต้องเคยเจอแม้แต่ต้อมเองช่วงหนึ่งต้องบอกว่าพีคที่สุดในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องรายได้ความมั่นคงของอาชีพ
ดังมาก
ใช่เล่นละครเรื่องไหนก็ติดตลาดแต่อยู่ๆนะชีก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมากเลยไปเลย
ไปเลย
เออ
เออไป
ทิ้งวงการไปเลย
ทิ้งวงการไปเลยทำไมอ่ะ
เอ่อด้วยด้วยอายุแล้วก็อยากจะมีมีลูกแล้วอะไรอย่างนี้
มีครอบครัว
อ๋
ค่ะ
เออเออ
อ ก็คือด้วยความที่อยากจะมีครอบครัวนั่นแหละใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะพออ่าแต่วันนี้ก็กลับมาแล้วเดี๋ยวก็จะอยู่ในวงการต่อ
อืมอืม เออ เอาลูกกลับมาด้วยมาอยู่นี่แล้ว
เออเออลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
น้องวีวี
แปดขวบค่ะ
แปดขวบ
แปดแล้ว
โอ้โหไวมากเลย
ของพี่เหมียวยี่สิบหกนะครับ
อ๋อ ใช่
ลูกของคุณเหมียวเนี่ย
ใช่
คิดดูว่าแม่จะแก่
ใช่ น้องวีวีมีวี่แววไหมจะเป็นนักแสดงเหมือนคุณแม่บ้างไหมคะ
<laughs> อยากค่ะ <laughs> ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเลยเหรอ จริงเหรอขี้อาย
แต่อยากเป็นนักร้องค่ะ
อ้าว
ลูกหนูชอบมาก
ผมนำเสนอว่าให้ไปกับไอซ์หรือว่าลิศก็ได้ครับ
เขาชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
จริงเหรอ
เขาชอบพี่ไอซ์มากเลยค่ะเมื่อกี้เลยบอกเขาเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยว
จริงเหรอ ว่าแม่เจอพี่ไอซ์
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้นะเอาไปให้ลูก
อ๋อขอไว้แล้วขอไว้แล้ว
โถคุณลูกชอบ
ขอไว้แล้วลูกชอบ
เพราะฉะนั้นเริ่มหรือยังวางแผนให้ลูกหรือยังถ้าชอบร้องเพลงลูกต้องไปทางไหนคุณแม่ไกด์ให้ไหม
ก็มีให้ไปเรียนเต้นแล้วก็ร้องนี่ร้องนี่กำลังหาอยู่
อืม
<laughs> ว่าจะเรียนตรงไหนที่ใกล้บ้านแล้วก็แบบโอเค
อืมอืม อ้าวเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกแล้วก็คุณแม่ต้อมแล้วก็น้องวีวีนะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่โอกาสดีมากๆแต่ต้องสังเกตให้ดีๆดูตาม้าตาเรือไม่ใช่ว่าอะไรที่บอกว่าดีแล้วเดี๋ยวจับมาเดี๋ยวจับผิดเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ให้รอบคอบเท่านั้นเป็นพอนะครับ
ใช่อ้าวโชคดีค่ะแม่ต้อมและชาว
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ราศีพิจิกค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
น้องหยวนตอบถูกไปหนึ่งท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นมีสามคนนะคะที่มีธงกับเรามา มอบเงินขวัญถุงนะคะสำหรับ
สามท่านใครจะได้
อ่ะเชิญเลยค่ะ อย่าให้หยวนได้
อนุ
ไม่ต้องจับหนึ่งธงหนึ่งสอง
จ้า
สาม
พี่ตั้มมาโอ้โห
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
นี่ขนาดผมถ่ายว่าพี่ต้อมไม่ได้เออ
น่าอัศจรรย์ไหมคะ ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้แมปแมปอาจารย์ลักษณ์บอกนะคะว่ามันอัศจรรย์จริงๆอ้าวรับเงินจากเจ๊ไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โหดูดิเออ ช่วงท้ายนะครับอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
อ้าวขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราทั้งสิบสองราศีนะคะช่วงนี้ทุกคนเอาใจในขณะที่ผู้คนอีกหลายร้อยหลายล้านหลังคาเรือนกำลังประสบน้ำท่วมอยู่เพราะฉะนั้นเราที่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมขาเราซาบซึ้งในสิ่งที่ท่านกำลังทำมีสิ่งไหนที่พวกเราสามารถช่วยได้หนึ่งในนั้นคือกำลังใจจากพวกเราทุกคนค่ะจากศึกสิบสองราศีอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีค่ะ